เอียบ บ่ปล่อยเที่ยงแล้วเกือบเที่ยง นะครับทำให้กลางวันนี้ งัวคำครับวันนี้มาท่านหมูวันนี้เฮ็ดจังได๋น้อเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ หลายเจ้าครับ เอานายเก่ง นายเก่งยกมือขึ้น โอ้วันนี้คือมาท่านทีมงาน ฝากมูลครับของแท้ ทีมงานโน่นโกโก้ โอ้ยบอกอะไรขึ้นซาโพด เอาไปยังไงครับ โอ้ทางผสมห้องโอ้ไม่ได้พอกันโดนครับพอพอกันโดนครับ ดาราประจำช่องเฮา โอ้ยเป็นจังไดสบายดี
นะสัน สัน
อันใด
โอ้มีหยังวะคืออิ่มเลย
โอ้ยมือนี้มาครับมือนี้เลยอัด อัดหัวหยาเลยมือนี้
บ่เนี่ยมันคือช่วง ดีบ่บุ่มเลยน่ะ
เออมือนี้อัดหัวหยาเลยมือนี้มาคำแห้ง
ดีบ่หัวหมูเฮาความ
ไล่ไปใส่หมองมันเลย
ไปไปใส่
มันละสุดน้ำหมดละ มัน
มันก็บ่ชุดน้ำคือกันตัว
เออมันมัน มีซ้ำนั่นล่ะมันได้กินบ่กี่มื้อดอกบาดนี้ก็สิเลาะหาคือเก่านี่ละ มันบ่ได้มาโดนเด้
ก็ไปชุดน้ำคือกันตัวหอดพุ่นละปากห้องชุดพุ่น
ปล่อยเที่ยงกัน ห่วยไล่ไปใส่หมองมันเลยเนาะ เอามาซีมไหม
บ่อยู่ให้จังไดก็บ่อยู่ละอยู่ว่าจังซี่
เออ
พออยู่มีหมอหมู่เฮาก็มีหมอ
มันก็มีมันก็สิหมดคือเก่านั่นล่ะหมองก็ได้ สาไปเลี้ยงอยู่
ก็ต้องแล้วก็ต่อก็
สาไปเลี้ยงอยู่พี่อยู่เป็น อาทิตย์พุ่นเนาะ
ก็ตะมองก็เกาเล่นมองก็เกาต่อก็เป็นเดือนน่ะ
ให้เดียดไปก่อนเราพูนหอดที่สะพานหรอ ว่าอยากฮู้ก็ไปเลี้ยงเบิ่งติล่ะ อย่าบ่อึด ถามดอกผสมก็ได้นะครับผสมเราไปเบิ่งแล้ว หญ้าบักอย่างหลาย
ไหนไหน
<laughs> บนไห้เพิ่นมันเหยียบลงบ่ได้เลยครับโอ้ ไปหาทางออกเนี่ยบ่มีบ่เลี้ยงงัว
หมูเฮาต่อก็เป็นเดือนแล้วเล่นกลับไปกลับมาอยู่
<laughs> บ่หันมันยังลงได้อยู่เด้มันก็ตัดได้ใหม่ มันกลับมารอบนี้ลงบ่ได้เลยครับโอ้ย กระเมนใส่ก็ลงบ่ได้เลย อาทาง <laughs> หน้าก็บ่บกบาดนี้จักสิไปเลี้ยงไส ต่อเก่าก็มันกว้างอยู่ดอก
ไอ้ยังยังท้องทำอยู่ก็อยู่ไม่หมอไปเลย
ครับโอ้ข้างล่างมีหยังครับ มีหยังเกิดขึ้นข้างล่างโอ้เพิ่นมาล้างรถไถครับอะ ช่วงนี้รถไถงานหลายครับวานเขาวานน้ำ ล้างมูลครับ คือได้โอ้ถ้าพอสมได้น้องวันไปเลี้ยงน้ำครับคือสิเข้ากันเนาะเสมอนี่ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยทำทานนอนหลับตัวเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาเฮ็ดหยังมาดิ โอ้ยครับ เขาพอทรายครับงัวเป็นงัวหน่อยเพิ่นไปตั้งหมดเช้าครับไปนำพอเดช แล้วเลยมานี่ มื้ออื่นย่าได้เอา ราชรถมาอยู่ครับ มาที่หน้าล่างรถอยู่ข้างล่าง อืมล่างก่อน มือใหม่กับไปไถใหม่เนาะมื้อนี้มันฮ้อน นี่ครับ รถก็บ่ได้เอามาครับนี่งัวก็แล่นได้พุ่นแล้วเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ คือสิแล่นทันบ่นี่ เอาแล้วสู้เอาแล้ว หิวนมคักบ่หมดมือครับเนาะ ครับเอา โอ้ บ่ทันครับบัดนี้ แล่นสัตว์น้ำถอพอเดชเลยครับเนาะ งัวน้อยถอพอทรายมัน หลงแม่หลงลูกไปน้ำพอเดชก็เลี้ยงน้ำกันแล้วเพิ่นแยกกันไป ในป่าบ่เห็น ไอ้ โอ้เห็นกันดูอยู่แล้วครับน้องวัน โอ้มายังครับ พอน้อยครับโอ้ เก็บฟงเก็บฟืนครับ ฟืนเอาไปดั้งว่ามีม่วงพ่อครับเนาะ ม่วงมันเกิดอยู่แถวสะพานนี่บ่ครับขึ้นหลายแท้
เกิดแต่ฟัน โอ้ยก็จะแล้ว
เอาแม่พันบ่ได้พอกันโดนครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นบนนี้ขึ้น
เอามา แม่สาวผู้ใดเนี่ยนี่แม่จูม ผสม น้ำก้นของผู้ใดทำไม กลาง
นั่งคนจนมาเงี้ย
เออหนังคนจน อ๋อหนังคนทุกข์ครับโอ้หนังคนทุกข์มาออกหลายแล้วครับเนาะ
เป็นเบิ่งน้ำมันเสื้อโจ
โอ้เพิ่นได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับเอ้า
โอ้ยพวกนี้
เอา
จับไปจับบ่ได้ขาย
<laughs> คนสวยครับนี่คนสวยครับ น้องคนสวย อ๋อวันนี้พ่อทำนี่แล้วครับเนาะผมมีรถเรียนน้ำงัวเมย พอกันไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ